เรามาพบกับวิชาการอาชีพนะครับของนักเรียนชั้นม หก ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับก่อนอื่นเรา ถามพวกเรานิดหนึ่งว่า ทำไมต้องมาเรียนตรงนี้
เพื่อ ได้เอาไปใช้ในการประกอบอาชีพ
เออเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพอ้าวอย่างน้อยที่เธอเห็นด้านหลังนะตรงนี้ พวกเราทุกคนนะตอนประเมินศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพวกเรา เป็นแกนนำแล้วก็ ช่วยคุณครูหลายๆเรื่องนะเดี๋ยวมาทบทวนกันนิดนึงนะครับ สองสามสี่เราคงจำได้นะอ้าวสองคืออะไรครับ
สองเงื่อนไข
สาม
สามหลักการ
สี่ อ่ะทีนี้แสดงว่าพวกเราเข้าใจนะเพราะฉะนั้นแนะนำน้องๆนะครับน้องมหนึ่งมสองที่เขายังไม่รู้เรื่องให้มาดูตรงนี้นะตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดีนะแหล่งเรียนรู้ชั้นดีนะครับอ้าววันนี้ เรามาเรียนเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยขมในตะกร้าแบบแขวนลอยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเลี้ยงหอยขมนะเราเคยเลี้ยงกันตอนมสี่ใน บ่อปูนใช่ไหมครับนะแต่ทีนี้นะเราประสบความสำเร็จมาแล้วนะตอนมห้าเราเลี้ยง ปลาหมอปลาหมอนะครับพอมหกนะครับจริงๆครูใจพวกเราทำต่อเพราะว่าการเลี้ยงหอยขมเนี่ยหนึ่ง ประหยัดในเรื่องของต้นทุนนะครับพันหอยอาหารนะเราสามารถที่จะหาได้จากแหล่งธรรมชาตินะเพราะฉะนั้น เหตุผลเดียวที่ไม่เลี้ยงในบ่อซีเมนต์ก็คือ อมันมีการแพร่ระบาดของ ไข้เลือดออกอแล้วก็เกรงใจ สาธารณสุขอำเภอเกรงใจผอรพสตเกรงใจอสม แล้วก็โดยเฉพาะนักเรียนที่ที่มามาดู นอกจากอาจารย์เลี้ยงหอยและเลี้ยงลูกน้ำยุงลายด้วยนะก็เลย ยุตินะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่าโรงเรียนเรามีสระน้ำนะก็เลย คิดแบบใหม่นะครับในการเลี้ยงหอยขมแบบตะกร้าแขวนลอยอ้าวทีนี้มาดูอุปกรณ์นะครับสิ่งแรกนะครับก็คือ ตะกร้า อันที่สองก็คือตาข่ายนะครับ อันที่สามที่ลืมไม่ได้ก็คือในเรื่องของอาหาร นะครับอาหารมี ก้านกล้วย มีใบมะละกอ มีทางปาล์มและก็เชือกนะครับเอาทีนี้มาดูวิธีการนะไม่ยาก วิธีการก็คือ ตะกร้า เราใส่ตะกร้าเสร็จเรียบร้อยนี่คืออาหารของหอยขม นะครับใช้ตาข่าย รองนะครับใช้ตาข่ายรอง เอาหอยขมที่เราต้องการจะเลี้ยงจำนวนสองกิโลใส่เข้าไปครับ นะครับ หลังจากนั้น จับ แล้วก็บิด บิดเพื่ออะไรครับ บิดเพื่อ ปิดรูนะปิดรู แล้วก็เชือก ผูกนะครับ เชือกผูก เพราะฉะนั้นเวลาผูกนะครับ ผูกเพื่อที่จะแก้ได้นะ สองสัปดาห์เรามาดูว่า อาหารหมดแล้วหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้น สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเราก็สามารถที่จะจับจำหน่ายได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นแนวทางที่พวกเรานำไปประกอบอาชีพได้ นะครับ ไว้ที่บ้านได้แล้วก็มีกินทั้งปี เอาใครสงสัยมีปัญหาที่จะถามมีไหมครับ เอาถ้าไม่มีเราไปทำกันเลยครับเชิญครับ
นี่นะครับหอยขมนะครับ อันนั้นก็ผมนะครับ อันนั้นไม่ เรื่องไม่ได้บอกเลย
เอาตาข่ายลงก่อนตาข่ายลงก่อน ตาข่ายลงข้างล่างอ่าแล้วก็เอาผมใส่เลย ตาข่ายลงข้างล่างอ่าลงข้างล่าง
ผมว่าลองดู
เอาหอยใส่ด้วยเลย
เดี๋ยวยันลองดู
เอาไม่ต้องลองอยู่พอดีได้หมดใส่เลยครับใส่เลย เอาหอยใส่เลยนะครับ เอาใส่เลย ครับ เอาเลยครับ
โอ้ยเอาขึ้น เอาเรียบ นั่นผมว่าทำแบบนี้ใช่ไหม
ครับ หมุนก่อนหมุนก่อนจะให้ให้มันปิดรูเดี๋ยวหอยมันออกหมุนเลยหมุนเลยหมุนได้รอบเลย นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยว เมื่อได้เรียบร้อยแล้ว พาไปผูกนะครับพาไปผูกก็ให้ให้มัน มันจมน้ำนะให้ตะกร้าจมน้ำให้ตะกร้าจมน้ำนะครับ เอาไปได้ เอากันเอาผูกเลย เอาอีกทีนะ เอาผูกเลยผูกเลยผูกเลยเอาแล้วเดี๋ยวฝากไปด้วย
อ๋อไม่รู้
โอ้หมุนไปเลยจับสามยายแล้วผูกเลย ได้ครับเอาเลยผูกเลย เอาผูกเลยครับ เอาผูกให้แน่นนะไม่ใช่หย่อนแล้วลงไปร่วงทั้งหมดนะ หมุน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 ปิดช่องปิดช่องที่ว่ามันมีมีรูอยู่ปิดช่องอ่าปิดช่อง อ่าไปเลยครับของใครที่เสร็จแล้วไปเลย ไปที่ริมไปที่ที่ริมสระเลย อ่าข้างอ่า กระชังของอาจารย์สวัสดิ์ไปเลย
เออใช่แล้ว
เอาเสร็จแล้วไปเลยครับ เอาไปผูกเลยครับไปโยนเลย เอาไปไปโยนเลยครับ ได้ครับ ผูกเลย ก็ผูกเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่มมันให้
เอามัดเลยครับ อย่าให้จมเกินนะผูกให้ขึ้นหน่อยนะ ประมาณนี้ นะอีกสองสัปดาห์มาดูกัน ว่าผลเป็นอย่างไร ของนุ่นปิดหมุนหน่อยบิดหน่อยบิดหน่อยย้ายมันมีรูเออบิดบิดบิดแล้วก็ผูก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณพี่วุฒิผลไม้ที่ให้ความอนุเคราะห์ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนสวัสดีครับ